สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวช่างใหญ่จะนะครับหา ข้อมูลหน้างาน นะครับก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากนางแบบคุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
อ่า
ชื่อ
พี่ตุ๊กค่ะ
อะไรนะ
ตุ๊กค่ะพี่ตุ๊กค่ะ
คุณตุ๊กมาจากที่ไหนครับ
อ่าสระบุรีค่ะ
มาจากสระบุรี นะครับก็ ดู YouTube ช่างใหญ่มานะ
ค่ะ
เห็น YouTube ช่างใหญ่นี่สอนตัดผมทรงอะไรไว้นะครับใน YouTube
อันนั้นตัดทุยนะคะอ่ะบ๊อบทุยค่ะ
เป็น บ๊อบทุยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ มีแรงบันดาลใจมาจาก คุณปอสายไหมนะตอนนั้นคุณปอเขา นะครับตัด ทรงบ๊อบทุยกลางไว้นะครับเนื่องจาก เขามันทุยไม่มีใช่ไหมวันเดี๋ยวนี้
อืม
นะครับลูกค้าเขาก็อยากได้แบบนั้น
ค่ะ
ช่างใหญ่จำไว้อยู่นะครับคุณปอนี่เขาเป็นทหารอากาศนะ
อืม
เขาไปตัด ร้านอื่นมาแล้ว มันไม่สวยครับช่างใหญ่ก็ ตกแต่งนะครับให้ ลูกค้า ก็สวยเลย ทีนี้มาดูหน้างานนะครับหน้างานก็คือ ผมของลูกค้านะครับ มีจุดบกพร่องจุดที่ต้องระวังคืออะไร มีแผลเป็นอยู่บริเวณจุดขวัญพอดีเลย นะครับแล้วก็จุดที่สองนะครับ ผมลูกค้ากระเดิด ลูกค้าไปตัดผมมากี่เดือนแล้วครับเนี่ยที่ผ่านมา
เกือบ2 เดือนนะคะ
ไปตัดมาเกือบ2 เดือนแล้ว ผลที่ได้หน้างานก็คือมันสะบอนนะปลายๆมันงอน เดี๋ยววันนี้ช่างใหญ่จะจัดการความงอนให้มันออกไปนะครับให้มันสลบแล้วก็ให้มันแนบคอ นะครับแล้วก็ จะเอาเป็นลูกผสมไหมบ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้ หรือจะเป็นบ๊อบ ทุยกลางก็พอ
ไม่รู้สิเอาช่างว่าดีกว่า
อะไรนะ เอาถ้าช่างว่าช่างย่าจะออกแบบให้เป็นให้มันเทหน้าเป็นผสมทวิกกี้หน่อยๆนะครับแล้วทัดหูได้ด้วยดีไหม หรือจะเปิดหูไปเลย
ค่ะ ไม่เปิด <laughs> ไม่เอา
เปิดหูครึ่งนึงไหม ไม่เอา ต่อรองเป็นกำลังต่อรองธุรกิจกันอยู่
เออ
นะครับก็ ถ้างั้นก็ตัด ปิดหูให้ลูกค้านะครับให้ทัดหูได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะครับทีนี้ผมก็จะมายกทุยขึ้นนะครับทีนี้ ยกทุยนะครับ เดี๋ยวขอนิดนึงโอเค หวี แบ่งผมกลางใบหูนะครับ เราก็ ลากลงมานะครับ45องศาแล้วกดให้ผมกระเดิดขึ้นไปแล้วตัด ตัดเลย แล้วก็ตัด ไปปลายหน่อย แล้วก็อะไร ยกผมนะครับชั้นที่อะไร ชั้นที่2ขึ้นนะ45องศาแล้วสับแซก ให้มัน layer ขึ้นมาหน่อย เอาชั้นที่3ลงมา ชั้นที่3มันจับพลิกเลย ผมมันบางใช่ไหมตัดตรงๆไปเลย เอาชั้นที่4ลงมา upside down ไปเลย กลับนะ แล้วตัดข้างไหนตัดข้างซ้ายเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาอะไร ยก ยกยกยกอะไร ยกทุย ชั้นที่1นะครับยกเท่าไหร่45องศา ชั้นที่2ก็ยก45องศา ชั้นที่3ก็45องศา ชั้นที่4ไม่มีชั้นที่5 6 7ลากลงมารวมกันไปเลย ตัดรวดเดียวเลย เห็นไหม ยกขึ้นมา45องศาตัด ลากลงมา เอาหลังมือดันดูนะ ผมตัดฝั่งด้านซ้ายด้านหลังเสร็จแล้ว นะ ทีนี้ผมจะตัด บริเวณส่วนด้านหน้า หวีข้ามหูมา กดครับแล้วก็ตัด ผมให้มันอะไรเทหน้าหน่อย ลูกค้าทัดหูได้สบายอยู่ดี นะครับ ชั้นที่2นะครับ ยก45องศาโน้มมาด้านหลัง แล้วก็ตัด มา โอเคได้แล้วสวยแล้ว ลากลงมาเลยชั้นที่3ประกบกับชั้นที่2แล้วรัวกันไกลเข้าไปเลยซิกแซก นะ โอเค ทีนี้มา ดูนะครับส่วนด้านไหน ส่วนด้านข้างนะ แปลงผม หน้าหูหลังหูมา ชั้นที่หนึ่ง โน้มผมมาข้างหน้า กรรไกรกดให้ผมกระเดิดขึ้นครับ ตัดเลย หวีลงมาแล้วตัดเลย ชั้นที่สองครับยก45องศาแล้วสับแซก ชั้นที่ สามนี่คือ upside down ไปแล้วตัดเลย ตัดเลย ชั้นที่สี่ลากลงมาเลยตัด นะครับ พลิกมือตัดเลย นะครับตั้งหลัก ตั้งฐานให้ดี จังหวะไม่ได้ก็จะตัด ลากผมมา ตัดโชะ ชั้นที่สองเขาตัด ของพี่นี่แสกข้างไหนครับ
ใจกลางค่ะ
แสกกลางนะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ ขีดมาเลยชั้นที่สี่ ยกขึ้น45องศาแล้วสับรัว ลากมาตัดที่45องศา ข้างหน้าพี่เอาสั้นไหมครับ
ข้างหน้าเอาสั้นนะ
สักปลายจมูกพอไหม ให้มันเบี่ยงได้ซ้ายขวา
ไม่รู้ว่าช่างว่า <laughs> ไม่รู้อะ
จะตัดเป็นหน้าม้าก็ได้ถ้างั้นเอาม้ามาดู
เอา ไว้หน้ามาจะไม่โอ๊ย65แล้วนะ
78เมื่อกี้ก็ตัดไป เกียร์กว่านี้อีกเอาหรือจะเอายาวหน่อยประมาณสักกลางจมูกพอนะ
อ่าฮะอ่าฮะได้
โอเค ส่วนลูกค้าต่อรอง
<laughs>
ครับอย่าให้ยาวกลับบ้านให้มันสั้นหน่อย นะครับผมก็จะตัดลากลงมา ตัดเลย นะ เอา ลากลงมาแล้วตัด ดูทั่วครับ ลากมาตัด หวีผมนะครับไปหลังบ้าน ยกขึ้น ตัด ก็อากาศนะครับประมาณเท่าไหร่4 นิ้วครึ่ง ยาวหน่อย ยกอะไร ยกเช็คไงที่เราตัดแนวขวางเสย ก็ยกแนวนอนนะ แล้วก็ตัด ยกขึ้น โค้งนิ้วตรงนิ้วสั่นแล้วตัด ถอดหน้ากากออกพี่ถอดหน้า ถอดไปเลย หลับตาไว้ ทีนี้นะครับเราจะมาลงเทคนิคนะเอาให้ลูกค้าถอดหน้ากากอนามัยออก เพื่อจะตรวจสอบว่าผมมันซ่อนหรือเปล่า บริเวณหน้าหูหลังหูบนเนี่ยนะครับค่อยๆลากออกมานะ ตรวจสอบเส้นเดียวก็จะให้เหลือนะ เห็นไหมเนี่ยมันหดตัวขึ้นไปมันดึงขึ้นไป นะครับแล้วก็ตรวจสอบ นะ ผมนะครับก็จะปิดหูพอดีนะครับเทหน้าหน่อยๆนะครับตัวนี้นะมันยาวใช่ไหมก็คอยออก เห็นไหม คอยออกนะ ตัวนี้มันหนาใช่ไหม หนาแล้วก็กรีดออก นะครับ Backhand slide หันหน้าหันหน้าเลยพี่ จังหวะไม่ได้ก็จะเพิ่งตัด อันตราย หนีบมือตัวเองอีกหนีบหูลูกค้าอีก ให้ระวัง half scissor back scissor มีเส้นสั้นเส้นยาวนะ เส้นสั้นเส้นยาว เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เส้นสั้นเส้นยาว สั้นมากมันเบี่ยงไปข้างหลังไม่ได้นะจำไว้ มันเบี่ยงมานี่ไม่ได้นะเพราะมันสั้นมันจะเป็นกันศาสตร์นะ เราก็ต้องให้ยาวประมาณไหนปลายจมูก กลางจมูกนะ ครับนะ แล้วก็อะไร ตรงไหนหนาอีกอ่ะท้ายทอยตรงนี้ ครับ comb section ใช้หวีแบ่งผม กรรไกรรัวสไลด์ half scissor ออก กรีดออกนะ มันจะคนละทรงกับคุณปอนะที่ ช่างไปคุณปอเนี่ยเขาจะเป็นฐานตรงนะ เป็นบ๊อบนะครับนักเรียนแล้วก็ยกทุยเฉย
ใช่ธรรมดาปกติพี่จะถูกส่งนั้น
ๆใช่แต่วันนี้เอาพิเศษของเขาหน่อยก็คือเป็นลูกผสมไง นะครับเพราะว่าเนื้อผมมันไม่เหมือนกับเขา ผมจะตัดให้สวยคุณปอโอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเคนะครับคุณปอไม่ได้ยินหรอก ตอนนี้อยู่ในป่าอยู่
อืม
เขาจะซ้อมฝึกทหารอยู่ตอนนี้
อืม
แล้วก็ half scissor เข้าไป นะครับคุณปอยังวัยรุ่นอยู่ อายุน่าจะไม่เกิน30นะที่เห็นนะ
ค่ะยังเด็กๆอยู่
ครับยังเด็กๆอยู่เลย Deep parting แล้วก็ half scissor half scissor ทำทีละชั้นนะ ทำหลังใบหูนะ เยอะหน่อย ตรงกลางนี่เก็บไว้นะ ครับ นะ มา ตัดให้หวาน หวานเจี๊ยบ ทุยหวานเจี๊ยบ เคยได้ยินไหมทุยหวานเจี๊ยบ รากไส้หวานเจี๊ยบนะ deep parting ชั้นที่3ชั้นที่2ก็ยกขึ้นมา ชุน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  ชุน ฐานด้านหลังตรงนี้ตัดเป็นตรงๆก็ได้นะ แต่มันไม่สวย แนะนำให้ตัดเป็นยูดีกว่านะครับมันสวยกว่าเยอะ ฐาน standard นะ ยกขึ้นสับรัวๆๆ หันหน้านี่โอเค มันบวมเห็นไหมเนี่ย แล้วก็กรีดออกใน half scissor รวดเร็วๆ แล้วก็อะไร คอย ตรวจสอบ ตรวจสอบลากลงมา ลาก ทีนี้นะครับเราก็มากรีด กรีด back scissor รัวๆไปเลย นะครับ เห็นไหม back scissor รัวๆเลย หันหน้าเลย ดึงดูจรซ้ายขวา เท่ากันหรือเปล่า ข้างซ้ายยาว นิดหน่อย สไลด์ออก
ค่ะ
ห้าม scissor เห็นไหม ในเวลาไม่นานนะครับเราก็จะได้นะครับ ทุยเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังพี่เห็นความทุยไหม
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยความทุยความยาวพอดีนะ
ค่ะ
นี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะพี่ ผมที่มันงอนกระเดิดกระเดิดหายไปหมดแล้ว นะครับได้ยกทุยแล้วก็
อืม
สไลด์ให้หมดแล้วนะครับนะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยปิดหู
ค่ะ
ทัดหูได้นะครับพี่ เห็นไหม
ค่ะ
ทัดหูได้นะ นะ นะพอใดแล้วก็ทุย มันก็ลงตัวลงทรงแล้ว นะครับ ของพี่ใส่น้ำมันใส่แว็กได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาแว็กก็น้ำมันได้อยู่นะ ครับทีนี้ก็ ตรวจนะ ยกขึ้น deep cutting ครับ deep cutting หน่อย ลดความหนาออกหน่อย หวีหล่นไปแล้วไม่ใช้หวีแล้ว ใช้ยกเลย feeling หนาตรงไหนทึบตรงไหนผมก็สวยเลย ระวังหูลูกค้าด้วยนะ วันนี้ขอบคุณนะครับนางแบบที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะสอนให้ผมลงยูทูบนะครับ เป็นลูกค้าจริงๆของช่างใหญ่นะหน้างานจริงๆนะครับ แต่จะตัดผมกับช่างใหญ่ก็โทรศัพท์จองคิวเข้ามา ตามวันเวลานะครับเริ่มคิวตั้งแต่ 10 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นคิวละ1 ชั่วโมงนะ อย่าจู่โจมเข้ามานะนี่ก็เป็นลูกค้าจริงๆ ถ้าลูกค้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคลิปนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะ ต้องยกเครดิตให้กับนะครับคุณลูกค้าคุณอะไรนะ
ตุ๊กค่ะ
คุณตุ๊กนะครับ อยุธยาใช่ไหมครับ
ค่ะ สระบุรีค่ะ
โอ้ขออภัยครับสระบุรี เมื่อเช้าก็ตัดคนอยุธยาด้วยมันก็เลยงงๆ
<laughs>
ทั้งอยุธยาทั้งสระบุรีนะครับ ใส่แว็กนิดนึงนะครับแล้วก็เขย่าเขย่านะ ผมนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็พยายามดึงนะครับ ไดยกโคนหรือว่าดึงมาพางให้ลูกค้าด้วยนะ โชคดีนะครับที่ว่าแผลเป็นอยู่ข้างล่างใต้จุดขวัญนะ ถ้ามันอยู่บนขวัญนะตรงนี้มันจะเครียดเศร้า นะพี่ตุ๊กจะเศร้าเครียดเลย นะครับ ก็พังๆช่วยลูกค้าด้วยเห็นไหม ก็ไม่เห็นแล้วนะครับบาดแผลหรือว่าแผลเป็นนะเห็นไหม นะครับก็โกยๆมานะ นะ เนี่ยนะครับ จัดทรงให้มันเข้ารูปเข้าทรงหวานๆ นะครับเห็นไหม หวานๆนะเนี่ย จีบจัดทรงให้เป็นจีบๆก็ได้ จะเข้าหวานให้เบาหวานขึ้นหัวก็ได้ นะ หวานๆเหมือนเกาเหลาเกาหลีก็ได้ นะครับ จับเป็นจีบๆ เนี่ย จัดเซตให้เป็นธรรมชาติสเปรย์อ่อนๆไหมพี่สเปรย์หน่อยไหม
ได้ค่ะได้
ได้ทุกอย่างนะ
อย่างนี้ไหมคะ
หลับตาครับพี่หลับตาครับ ช่างใหญ่นะครับตัดผมหัวละ 1,000 บาทนะช่างอุ800นะครับช่างเบนซ์500นะครับมีช่างอยู่3คนนะที่ร้านนะ ให้จองคิวมานะครับชอบ ช่างคนไหนก็ระบุมานะครับ ให้โทรศัพท์จองคิวเข้ามาเท่านั้นนะครับ LINE แอด ให้ไลน์มาสอบถาม นะครับจองคิวมานะครับ เนื่องจากจะต้องมีการเช็คคิวด้วยวาจานะครับ ให้ลูกค้าระบุมา บางทีคิวก็ไปชนกับคนอื่นเขา คุณก็ต้องเลื่อนนะครับ คนก็ต้องให้สิทธิ์คนที่จองก่อน ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ค่ะ
ต้องให้สิทธิ์คนที่จองคิวก่อนนะครับเขาไปเลื่อนเขาไม่ได้นะ เราต้องเป็นคนเลื่อนเลื่อนเองนะครับ พี่ตุ๊กก็โทรหาช่างใหญ่แต่เช้าเลยช่างใหญ่เพิ่งออกจากบ้านนะ บอกว่าอยากจะตัดผมอะว่างไหมว่างไหมวันนี้ วันอื่นไม่ว่างพี่ตุ๊กอยู่ไกลบอก นะครับช่างใหญ่ก็บอกเอาบ่าย 2แล้วกัน ก็เลยได้มาตัดผมกันบ่าย 2นะครับ ก็ขอให้คุณตุ๊กถูกหวยรางวัลที่ 1นะ
สาธุ
120 ล้านเฮงๆรวยๆนะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับพี่ตุ๊กสวัสดีครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
See you again tomorrow.
อี